ครับสวัสดียามเช้าเด้อครับเด้อมื้อนี้ก็มาหาเอาดินตามเคยแหละครับช่วงนี้ก็ ไฟป่ามันลามมานี่ก็จะมาหาเอาอ่า ทางเขาหม่องไม้เด้อครับ ก็อยู่ใกล้ๆหม่องเก่าแหละครับ ครับก็คือ ก็มาฮอดหม่องเอาดินเด้อล่ะครับก็เอาไปหลายเติบแล้วล่ะครับนี่ก็คือตรงนี้โล่งเลยล่ะครับ แต่ก่อนก็อยู่ อยู่จุดจุดนี้แหละครับ อันนี้ก็คือเอามาเอาทุกเช้านะครับทุกเช้าแรงเท่าละ ห้าถุงสิบถุงนะครับ ก็ช่วงนี้ก็นี่ก็เหลืออยู่บ่หลายหรอกครับ ก็เหลืออยู่ประมาณเอาจักสองมือนี่ก็เบิดแล้วครับ อันนี้ก็คือถาง ถางป่าไว้ มันก็คือเดิมที่มันก็มันก็หกแบบนี้แหละครับ ก็คือตัด ถางออก ก็อยู่ อยู่ข้างในจุดนี้ดินก็ดีขึ้นกันแล้วครับ ดินดีขึ้นกัน แต่ว่ามัน ก็ที่ไป หาเบื้องหมองที่เอาง่ายๆครับ ในจุดนี้ก็คือเอามาเรื่อยๆแล้วครับมาเรื่อยๆก็ได้หลายถุง ก็เอาไปเทกองไว้อยู่สวนแล้วก็ใส่ถุงไว้ก็มีนะครับ เอาไว้ในในบ้านก็มี มาเอาทุกเช้าแล้วครับช่วงอากาศตอนเช้านี่ อากาศมันบ่ร้อนเนาะครับเนาะช่วงนี้ก็ช่วงประมาณ เจ็ดโมงกว่า เฮามาหาดินกับธรรมชาตินะครับ ก็คือเฮาบ่ได้ไป ทำลายธรรมชาติหรอกครับ ก็คือธรรมชาติให้ให้เฮา เพราะว่าเฮาไปสร้าง พืช สีเขียว ไปปลูกผัก ปลูกไม้ยืนต้นปลูกไม้ประดับ มันก็คือ ธรรมชาติให้เฮาเฮาก็มาเอาช่วงนี้แหละครับถ้าแม่นฝนตกแล้วก็คือ มันก็เอาบ่ได้แล้วครับฝนตกมันก็มีน้ำมีน้ำแล้วก็ก็รอปีหน้า นี่ก็คือ อยู่ในนี่ก็ยังดินยังเอาหลายมีหลายอยู่ครับ ก็เฮาก็เอาไปเรื่อยๆแล้วครับไปเรื่อยๆเพราะว่า มันมีให้เฮาหลายแต่ว่าเฮาที่เอา มีแห้งเอาบ่เท่านั้นแหละครับ เอาจาก นี่เบิดแล้วก็สิไปหาหม่องใหม่ก็สิไปหาพ่อหม่องใหม่แบบใดก็คอยติดตามเบิ่งอีกนะครับเด้อ ก็มาโกยเอาดินอยู่แล้วครับ โกยเอาดิน ตอนเช้าก็อากาศบ่ร้อนปานใดแล้วครับ ครับ โอ้ดินก้อน อย่างดีเลย อื้อหือ กับ เห็นดินดีแล้วก็คือไม่มันมีแรงกระตุ้นแหละครับ มีแรงกระตุ้นเฮ็ดให้เฮานี่ อ่า บ่บ่เมื่อย คือคือมันมีกำลังใจ คือที่จะมาหาดินดีๆเก็บไว้ เพราะว่าช่วงหน้าแล้งนี่เฮาคือเฮาเก็บ เก็บไว้ ช่วงหน้าฝนนี่มันสิหาดินยากนะครับเพราะว่าช่วงหน้าฝนมัน อ่าอยู่ตามท้องทุ่งไร่ทุ่งนานี่ มันก็จะมีแต่น้ำนะครับ แล้วก็ปลูกข้าวหว่านข้าวแล้วก็มันก็สิหาหาดินยาก ก็หาได้ในช่วงนี้แหละครับช่วงนี้เนี่ยคือคือมันดินมันช่วงพักโต ช่วงพักโตช่วงมันแห้ง ช่วงอ่า อ่าเมล็ดที่ร่วงลงมานี่มันยังบ่เกิดนะครับ ถ้าแม่นอ่าเมล็ด มันเกิดขึ้นมาแล้วนี่มันก็อ่าดึงธาตุอาหาร เอาไปกิน เกือบเบิด แล้วเราเอาไปปลูกของมันก็สิบ่ค่อยงามนะครับแต่ว่ามันก็งามคือกันแหละครับเราก็ อาศัยใส่อ่าปุ๋ย อ่า ปุ๋ยหลัก คือธาตุอาหารหลัก เพราะว่าดินมันโปร่ง มันคืออากาศอากาศก็คือเป็นอากาศไนโตรเจนเป็นธาตุอาหารไนโตรเจนคือ บำรุงต้นและใบ